สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ ถ้าพูดถึงมือถืออีกตัวหนึ่งที่ใช้ Snapdragon แปด Elite ที่เรายังไม่ได้รีวิวนะครับ นั่นก็คือมือถือตัวนี้ครับ iQOO 13 นั่นเองครับ iQOO 13 นั้นถือว่าเป็น Snapdragon แปด Elite ที่อยู่ในตัวเนี้ยราคาถูกที่สุดในตลาดวงเล็บถูกจริงๆนะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่า ถ้าคุณดูดีๆแล้วมันจะมีคุณสมบัติต่างๆ ที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับมือถือที่เราเคยรีวิวไปรุ่นหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตาม วันนี้เรามาเจาะลึกกันว่า iQOO 13 กับการเปลี่ยนแปลงของปี สองพันยี่สิบสี่ ชอบปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันจะดีแค่ไหนพอแล้วรับชมได้เลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ iQOO 13 นะครับ ข้างในนะครับก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเราได้รับมาเป็นสีดำนั่นเองครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีเคสนะครับ พร้อมกับคู่มือมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ iQOO 13 จะเป็นรุ่นเดียวของตระกูลนี้ที่ได้ ยู เอส บี C to C นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จไฟกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเกี่ยวกับในเรื่องของระบบการชาร์จกันว่ามันจะเป็นอย่างไร และนี่แหละครับคือข้างในกล่องของ iQOO 13 ครับ
สำหรับในเรื่องของดีไซน์นะครับ iQOO 13 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอนะครับ สูงมากรอบนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ เรียกว่ามากพอสมควร ความสว่างหน้าจอสูงสุดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นิตครับ และก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่โอเคมากๆสำหรับในเรื่องของหน้าจอนะครับ ส่วนกล้องนะครับ ด้านหน้าก็จะมีความละเอียดนะครับ อยู่แค่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล แต่ว่ารองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค นะครับ สามสิบ หกสิบ frame rate ด้วยครับ
ด้านข้างนะครับสำหรับสีดำก็จะเป็น metallic แบบ ดำเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเส้นเสาอากาศอยู่นะครับ ฝั่งนี้จะไม่มีปุ่มอะไรเลย ด้านบนเอาให้ชัดขึ้นนิดหนึ่งมีลำโพงมาให้นะครับลำโพงอยู่นี่ขออภัยครับลำโพงอยู่ซ้ายมือ ไมโครโฟนอยู่ขวามือครับ แล้วก็มีเส้นของเสาอากาศด้วย ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม power ครับ พร้อมกับปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง capture หน้าจอ สอง ปุ่มนี้ครับ ปุ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะปัดนิ้วลงมาได้นะครับ ก็คือปัดแบบสามนิ้วฟึดลงมา เดี๋ยวค่อยดูในฟีเจอร์ครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมี ไมโครโฟนครับ ยู เอส บี Type C ครับ แล้วก็ลำโพงครับลำโพงตัวหลักถือว่าใหญ่นะครับ และที่สำคัญครับ มันจะมี นี่ครับเป็นช่องใส่ซิมเป็นแบบ Dual Nano SIM ตามสมัยนิยมนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ นี่ให้ดูกันสองด้านนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ นี่ไฟเรืองแสงนะครับ ซึ่งตอนนี้ในกล้องอาจจะเห็นได้ยากนิดนึงนะครับ นี่เดี๋ยวเราหลีให้ดูว่ามันจะเป็นเรืองๆนะครับอ่ะใกล้ๆหน่อยแล้วกันเนาะ เนี่ย ตรงรอบกล้องนะครับนี่จะมีไฟเรืองๆแบบนี้นั่นเองครับ เป็นไฟสร้างบรรยากาศ แล้วก็สามารถแสดงผลทั้งในเรื่องการ มีสายได้เข้าหรืออะไรพวกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ กล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ปกตินะครับ แล้วก็โลโก้ iQOO นะครับอยู่ข้างข้างล่างแบบนี้นั่นเองครับ สำหรับกล้องหลังนะครับ มาพร้อมกับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้ง สาม ตัวนะครับ ทั้ง Ultra Wide นะครับมุมมอง สิบห้ามิลลิเมตรแล้วก็เลนส์ตัวหลักนะครับ ที่เป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล เป็นระบบ พี ดี เอฟ เอฟ แต่ว่ารูรับแสงเป็น เอฟ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ Telephoto นะครับ อยู่ที่ Optical สอง ล้านพิกเซล ซูมได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เท่านะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอนะครับ สูงสุดอยู่ที่ แปด เค ครับ แล้วก็มี แอล อี ดี Flash พร้อมกับ Color Spectrum มีมาให้แบบครบครันเลย น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ ถือว่าไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วก็มีการจัดองค์ประกอบที่ค่อนข้างดีนะครับ เหมาะกับการที่จะมาเล่นเกม แต่ว่าผมคิดว่าถ้าไม่ใส่เคสเนี่ย มันจะค่อนข้างลื่นไปนิดหนึ่งนะฮะ และตัวเครื่องนั้นออกแบบให้สามารถกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี หกสิบแปด ทับ ไอ พี หกสิบเก้า ครับ คือทนแรงดันน้ำได้ตามสมัยนิยมนั่นเองครับ สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า แล้วก็เป็น Android สิบห้า ด้วย สามารถอัปเกรดระบบปฏิบัติการได้ทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ก็ถือว่านานอยู่นะ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือเรื่องของความลื่นไหลที่เรียกว่า clean มากกว่า vivo นิดนึงนะครับทำให้ในเรื่องของการใช้งานผมคิดว่ามันดูใช้งานได้ง่ายกว่าอยู่ประมาณนึงครับ ฟังก์ชันต่างๆนั้นมีให้ครบเหมือนกับตัวของ vivo ดังนั้นเราก็เลยจะให้คุณไปดูกับรีวิวในตัว FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า ทางด้านบนนี้ครับ แต่สำหรับ iQOO 13 จะมีความแตกต่างที่ฟีเจอร์นะครับ นั่นคือเรื่องของ Effect Dynamic นั่นเองครับ Effect Dynamic ที่ว่านั้นก็คือรูปแบบของแสงครับ ที่สามารถที่จะเปิดได้นะครับหนึ่งเราสามารถที่จะเลือกความสว่างของไฟนะครับ ว่าจะสว่างแบบไหนนะครับ แต่ยิ่งสว่างมากก็ยิ่งมีผลนะครับ สามารถที่จะเปิดนะครับ เป็นเรื่องของ เสียงเรียกเข้านะครับนี่สามารถที่จะกำหนดเป็นจังหวะนะครับเนี่ยอย่างเช่นไฟนี้ก็จะเป็นสีแบบเหลืองๆหน่อยนะครับนี่ขออภัยครับเป็นสีฟ้าๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับแล้วก็ต่อมานะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับเนี่ยเป็นเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็รวมถึงสีอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการกระพริบของมันนั้นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ เช่น เวลาเราชาร์จไฟ เวลาเราเปิดเพลง เวลาแจ้งเตือน แล้วก็สามารถที่จะสร้างไฟบรรยากาศได้นะครับ ก็สามารถที่จะให้มันทำงานแบบเป็นแบบระบบหายใจชีพจรกระโดดหรืออื่นๆมากมายนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟเอฟเฟกต์ต่างๆนั้นนะมันจะแสดงผลออกมาแล้วเป็นอย่างไร นะครับ ไปดูกัน ดังนั้นลูกเล่นของกล้องก็เลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็ยังคงมีทุกอย่างเหมือนกับตัวของ vivo หมดเลยนะครับเนี่ยสามารถที่จะใส่ลายน้ำอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับโหมดกลางคืนโหมดถ่ายคนนะครับ แล้วก็โหมดดวงดาวนั้นก็มีมาให้นะครับ แบบครบครันเลยทีเดียว นี่ก็ถือว่าเป็นมือถือตัวนี้ที่ให้ลูกเล่นกล้องมาค่อนข้างเยอะนะครับ และแถมสามารถที่จะถ่ายเข้าใกล้ได้ด้วยนะครับ ระดับหนึ่งเพราะว่ามีโหมด macro นะครับ ซึ่ง macro นั้นนะสังเกตนะครับว่าพอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการใช้เลนส์ ultra wide นะครับมันเป็นการ crop เข้าไปนิดหนึ่งนะฮะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความคมผมคิดว่ามันก็โอเคคมอยู่นะครับ ดังนั้นกล้องหน้าก็เลยไม่ต้องมีการสาธิตอะไรให้ดูครับ มันก็จะเหมือนเหมือนกันนั่นเองครับ ดังนั้นก็เลยไม่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะกับมือถือตัวนี้ครับ แล้วก็โหมดของสีก็จะมีทั้งสีมีมิติ สีธรรมชาติ แล้วก็สีสดใสนั่นเองครับ จูนกล้องมาโหดแบบนี้ นี่คือมือถือเล่นเกมจริงนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างกัน เพราะว่าภาพตัวอย่างนั้นก็ถือว่าดีใช้เล่นครับ อันนี้เราจะมาลองซูมกันนะครับ จากระยะ ศูนย์จุดหก ครับ ระยะที่หนึ่งครับ ระยะที่สองครับ แล้วก็สามารถซูมได้สูงสุดอยู่ที่ระยะ สิบ เท่าสำหรับ iQOO สิบสาม สำหรับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราสามารถที่จะมีการเปิดให้ระบบนั้นตัดเสียงรบกวนได้ด้วย นอกจากนี้นะครับยังสามารถถ่ายละลายหลังได้แบบนี้นั่นเองครับทำให้ในเรื่องของการถ่ายนั้นนะก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องถ่ายปกติทั่วไปก็ได้ มีฟิลเตอร์แล้วก็มีความเป็น beauty ให้เลือกเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูกันว่ากลางคืนนั้นจะเป็นอย่างไร อันนี้นะครับก็คือกล้องหน้าในสภาพแสงน้อยของ iQOO สิบสาม มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ มาดูสเปคของ iQOO 13 กันนะครับ ก็เริ่มจากขุมพลัง Qualcomm Snapdragon แปด Elite นะครับ แล้วก็การ์ดจอ Adreno แปดสามศูนย์ ตัวท็อปตัวดีตัวเดิมนะครับ มาพร้อมกับ แรม นะครับ ก็ในเครื่องรีวิวบอกเลยแล้วกันว่า สิบหก กิกนะครับ แล้วก็ความจำในตัว ห้าร้อยสิบสอง กิกด้วยกันครับ รองรับ ห้าจี Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ จี พี เอส และก็มีพอร์ตชาร์จไฟเป็น ยู เอส บี Type C อันนี้ก็เสียบกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ส่วนระบบชาร์จไฟนะครับกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่แบตเตอรี่นั้นมีขนาดอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ด้วยกันครับ
AnTuTu นะครับทำได้ที่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า คะแนน ถือว่าสูงครับ Geekbench หก นะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะครับ Multi Core ทำได้ที่ เก้าพันสาม คะแนนครับ แล้วก็ ทรี ดี Mark ครับ รอบนี้เขาบอกว่า ทรี ดี Mark ทำได้ครบหมดเลย โอ้โห ถือว่าเยี่ยมนะครับ แล้วก็ Overheat น้อยมากครับ Speed Test นะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หก ของ True นะครับ หนึ่งพันทับหนึ่งพัน เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับทำให้ในเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนั้นอาจจะมีความหนาแน่นอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับ iQOO ครับ เพราะว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ได้ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ นั่นสูงถึงนี่ครับ แปดร้อยสามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ความเร็วในการอัปโหลดนะครับ เป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ทำความเร็วอัปโหลดได้สูงนะครับที่ แปดร้อยสามสิบหก ครับ สำหรับโหมดในการเล่นเกมนะครับ เราแค่ปัดทางข้างด้านนี้ครับ ก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ทั้งเป็น Monster นะครับ สมดุลหรือว่าเป็นประหยัดพลังงานนะครับ ตั้งค่า refresh rate ได้ ดูการเชื่อมต่อเน็ต Wi-Fi แล้วก็สามารถที่จะเรื่องของสุ่มการแตะนะครับ เพิ่มเพิ่มความเร็วในการแตะได้ นอกจากนี้นะครับ ปุ่มของเครื่องมือนั้นถูกแยกออกมานะครับทำให้เราสามารถที่จะกดได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็สามารถล็อกในเรื่องของความสว่าง กดในเรื่องของ ที่เป็นเอฟเฟกต์นะครับได้ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นการจ่ายไฟเครื่องโดยตรง สมมุติว่าเราต้องการเสียบชาร์จไปและเล่นไปนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาทดลองในการเล่นเกมกับ Asphalt เก้า Legend นะครับ ในรูปแบบของการอัดหน้าจอแบบนี้ ส่วนเกม Genshin Impact และ Zenless Zone Zero นั้นเราได้อัดหน้าจอเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาที่เราเล่นจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงกับ สาม เกมนี้ครับ สำหรับในเกม Asphalt เก้า Legend นะครับ เราจะเป็นการทดลองในการที่เราจะเปิดทั้งนี่ครับ เป็นตัวเอฟเฟกต์นะครับ ในเรื่องของ เสียงต่างๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราเปิดเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดเรื่องของระบบสั่นแบบ โฟร์ ดี ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตปิดสั่น โฟร์ ดี ก่อนนะครับ แต่เอฟเฟกต์เนี่ยในเรื่องของเสียงอ่ะผมคิดว่าถือว่าค่อนข้างทำได้ดี Gesture Control นะครับทำได้ลื่นไหลนะดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยกับมือถือของ iQOO สิบสาม นะครับ เพราะว่าเรื่องเล่นเกมนั้นเขาเป็นเรียกว่า Monster Inside แต่หน้าตาเขาไม่ได้เป็น Monster สักเท่าไหร่นะครับหน้าตาเขาดูเป็นแบบ บ้านๆปกติเลยหน้าตาธรรมดาเหมือนมือถือทั่วไปนะครับ มันไม่ได้แบบแตกต่างเหมือนกับคู่แข่งที่เป็น เรื่องของการเน้นว่าจะเป็นมือถือเล่นเกมโดยตรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเกม Asphalt เก้า Legend เราไปดูเกมอื่นกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ
諦めないで。私たちならいけます。
I'll take care of them. Steady as stone.
Attaboy! Mind the side effects.
สำหรับประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นะครับ ก็ เรามาดูนะครับในส่วนของฟีเจอร์กันก่อนที่เราจะดูว่ามันใช้พลังงานไปอย่างไร โหมดนะครับมันก็จะมีเกี่ยวกับการใช้พลังงาน ซึ่งมีโหมดสมดุล มีโหมด monster แรงสุดและประหยัดพลังงานนะครับ สามารถตั้งค่าเกี่ยวกับประหยัดแบตเตอรี่ แล้วก็การทำงานอื่นๆได้ ลด refresh rate ลงเวลาที่แบตเตอรี่ไม่พอ และรวมไปถึงในเรื่องของสามารถที่ เลือกประหยัดแบตเตอรี่แบบสูงสุดได้ ดูสถานะของแบตเตอรี่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เป็นอย่างไรนะครับ เช็คสุขภาพได้ด้วยนะครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่ เหมาะกับการใช้งานหรือเปล่ารวมถึงระบบการชาร์จนะครับ สามารถเลือกชาร์จด่วนได้ นอกจากนี้นะครับ สามารถเลือกการแสดงผลเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ได้ด้วย แล้วก็จัดรูปแบบของแบตเตอรี่ แล้วก็รวมถึงปรับปรุงในเรื่องของการ standby นะครับ และก็การใช้งานทั่วไป ซึ่งในการใช้งานทั่วไปนะครับ วันนี้เราก็มีการใช้งานกล้องบ้าง มีการใช้งานเกี่ยวกับการเล่นเกม การทดสอบต่างๆ มีนำทางด้วยนะครับ เราเปิดหน้าจออยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมง เก้า นาทีนะครับ on screen time ของเรา ก็พบว่าตอนนี้นะครับ เรามีการเสียบชาร์จไปนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าอึดไหม ก็ถ้าเป็นคนที่เล่นเกมเยอะ ผมคิดว่าไม่พอแน่นอนครับ ยังไงก็ไม่มีทางพอ อาจจะต้องมีการพกพาแบตเตอรี่เพิ่มไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ใช้งานทั่วไป ผมคิดว่าเหลือเลยครับ เล่นเกมเป็นแบบงานอดิเรกอะไรเงี้ย ผมคิดว่าโอเคมากนะครับ อ่ะ จบสำหรับในเรื่องของฟีเจอร์แบตเตอรี่ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับ พี ซี Mark กันว่าเวลาที่เราทดสอบแบบรันยาวๆเนี่ย โดยให้เครื่องอยู่ในโหมดสมดุล มันจะออกมาเป็นอย่างไร
พี ซี Mark ของ iQOO สิบสาม ทำได้ที่ สิบสอง ชั่วโมง สี่สิบหก นาทีครับ สำหรับในเรื่องของการชาร์จนะครับหลังจากที่เราได้โชว์ฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของ เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ มาเยอะพอสมควรนะครับ ของในตัว iQOO สิบสามกำลังชาร์จไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เรามาดูกันว่ามันจะขึ้นอย่างไรนะครับ กับมือถือตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้เราเสียบแล้วนะครับ นี่จะขึ้นเทคนิคชื่อว่า บี เอฟ ซี พี นะครับ ซึ่งกำลังไฟนั้นอ่ะ มันก็คือจะแปรผันเกี่ยวกับแบตเตอรี่ล้วนๆนะครับ ตัวนี้อย่างเช่นรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ เนี่ยมันก็ขึ้นประมาณช่วง เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก เนี่ยครับ แต่ยังไม่ทะลุร้อยนะครับ เนี่ยยังไม่ทะลุร้อย แต่ว่าไฟตัวโปรโตคอลนั้นนะไปที่ หนึ่งร้อยสอง แล้วนะครับ และแน่นอนครับ มันก็จะขึ้นตัวของตัวชาร์จแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะขึ้น กำลัง นะครับ ชาร์จเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาเพียงแค่ สิบสาม นาทีก็ทำให้แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับสำหรับในตัวของ iQOO สิบสาม ตัวนี้ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว iQOO สิบสาม นะครับ ก็เรียกว่ามือถือตัวนี้ก็มีการปรับปรุงในเรื่องของขุมพลังนะครับ กล้องแม้ว่าจะลดการซูมลงนะครับ แต่ว่าแลกกับระบบระบายความร้อนที่ดีมากขึ้น ทำให้ในเรื่องของการระบายความร้อนในการเล่นเกมนั้นนะโอเค ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับ มือถือตัวนี้ก็พูดเลยนะครับว่า
มันออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์จริงๆ เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆที่ออกแบบมานั้นเกมเมอร์แบบน่าจะต้องรักเลย เพราะว่าการใช้งานนั้นง่ายมากๆนะครับสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมโหมด e-sport ก็มีโหมดเพิ่มประสิทธิภาพแบบ Monster ก็มีเช่นเดียวกันครับ และราคาก็เป็นมิตรด้วยทำให้คุณนั้นเป็นเจ้าของมันได้ง่ายมากขึ้น เพียงแต่ว่าการซื้อของมันนั้นอาจจะต้องไปซื้อที่ร้านตัวแทนจำหน่ายและออนไลน์นะครับ เพราะว่ามือถือตัวนี้มันไม่ได้ขายกับโอเปอเรเตอร์ครับ ก็เลยทำให้ราคาของมันนั้นก็ค่อนข้าง stable แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะ อย่างไรก็ตามครับ ใครที่สนใจมือถือ iQOO ก็อย่าลืมไปกดสั่งซื้อได้ ผมก็ได้แปะลิงก์เอาไว้ทางข้างล่างนี้แล้วเหมือนกันครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash บิดาบอกเช่นเคยครับ